เป็น พวกไหนนะ อ๋อพวก ชาวกะเหรี่ยง อ่าพวกชาวกะเหรี่ยงชาวกะเหรี่ยงเนี่ยก็ก็จะอาศัยอยู่เยอะ จะใช้ภาษากันละคนละภาษาพม่าก็ใช้อีกภาษาหนึ่งนะฮะกะเหรี่ยงก็จะใช้อีกภาษาหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น อืมไม่เหมือนกันครับจะเป็นเอ่อคนละ ท้องถิ่นแล้วก็พื้นฐานกันนะครับพม่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับคนจีนก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งคนไทยก็จะใช้อีกภาษาหนึ่งลาวก็จะใช้อีกภาษาหนึ่ง แต่ทีเนี้ย คำถามก็คือว่าโอ้โหพวก ชาวต่างด้าวอ่ะ อย่าเพิ่งลืมนะครับ ว่าตอนเนี้ย ประเทศไทยเนี่ยตอนเนี้ย แวดล้อมเนี่ยใครๆก็อยากจะมาเป็นคนไทยนะครับอย่างน้อยๆ เอ่อน้องๆหนูๆก็ฟังเอาไว้นะครับเพราะว่า หนู น้องๆ พวกคนพม่าพวกคนต่างด้าว